สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วครับใครสนใจในเกมบาคาร่าติดตามกันได้เลยครับปั่นช่องทางเฮียบอยบาคาร่ากันครับ วันนี้ก็มาแนะนำวิธีการเล่นการหาเงินครับในทางการวางเงินนะครับ ใครสนใจ นะครับแอดบอย55เข้ามาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็พามาบวกพามากำไรในแท็กซี่บาคาร่าห้องที่1กันนะครับ เข้ามาแล้วครับมานี้ก็เล่นไปก่อนเฮียมีทุน 7,000 ครับตอนนี้มีทุน 7,800 บาทนะครับเรามีทุนน้อยๆเราก็เล่นได้ นะครับ วันนี้มาครับว่ามาหากำไรนะครับ ใครอยากได้สูตรของเฮียตัวนี้เหมือนเดิมนะครับใครอยากได้สูตรเทคนิคการเล่นวิธีการเล่น S บอย55เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรืออยากได้สูตรก็ S บอย55เข้ามาสมัครได้ครับมีโปรโมชั่นดีๆมีโปรตั้งหลายตัวนะครับใครอยากได้ตัวไหนก็ S บอย55มาสอบถามได้ครับวันนี้ปามาบวกก่อนครับปามาบวกปามาทุนในเซ็กซี่บาคาร่าห้องที่1ครับ วันนี้มีทุน 7,500 บาท นะครับ มาครับ หมายเลข ของมัน7แต้มไปนะครับของเรายังไงฮะเสมอดิ ของเราบวกดิบวกดิเฮียตาลายนะครับเช้าเช้านะครับโอ้โห บวกดิไม้แรกก็บวกมาครับเห็นไหมครับสูตรตัวนี้ทำกำไรได้จริงทำกำไรได้ไว้ใครอยากได้สูตรแอดมาเลยตามลิงก์ด้านล่างครับแอดบอย55เข้ามา แจกทั้งสูตรแจกทั้งโบนัสนะครับเทคนิคการเล่นแนวทางการวางเงินนะครับ ไม้สองก็ใส่ไปครับ player หรือน้ำเงินครับเล่นตามสูตรครับย้ำว่าเล่นตามสูตรไม่เกิน3ไม้ถึง5ไม้บวกทุกวันวันละ 1,000 ถึง 2,000 บาทกันเลยทีเดียว อย่าช้านะครับช่วงแบบนี้อย่าช้านะครับ มาบวกกันต่อครับเดี๋ยวเฮียจะพาบวกกันต่อ นะฮะมานี้ก็ใส่ที่น้ำเงินหรือ player นะครับ ไม้แรกบวกมาไม้สองยังไง สู้ไหวไหมอ้าวโหสู้ไม่ไหวครับ ต้องยอมครับสู้ไม่ไหวก็ต้องยอมครับ บวกมา1ไม้เสีย1ไม้ยังไม่เป็นอะไรยังเท่าทุนกันอยู่ ครับก็อยากรู้เทคนิคการเล่นได้นะไม้นี้ก่อตบนะครับไม้นี้มั่นใจนิดหนึ่งไม้นี้ รู้สึกจะมั่นใจนิดหนึ่งไม้นี้ก็ใส่ไป ไม้ 1,000 บาทเลยครับแบงเกอร์หรือแดงครับไม้นี้มั่นใจว่าไม่ป๊อกก็แต้มสูงนะครับ แนวทางการวางเงินนะครับเทคนิคการเล่นนะครับเล่นยังไงให้ได้เปรียบเล่นยังไงให้ได้กำไรแบบเยอะๆนะครับ ก็อยากรู้แอดมาครับตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาครับของเรามีโอกาส10มาปอกมาครับ ปอกมาครับเห็นไหมครับแนวทางการวางเงินแนวทางการเดินเงินดูยังไงก็อยากเรียนรู้แอดบอย55เข้ามานะครับแล้วคุณจะเล่นแบบว่าไม่มีวันแพ้นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้เราเอียก็ได้กำไรแล้วมาเราเล่นมา3ไม้บวกมา2เสียแค่1ไม้เองมาบวกกันต่อครับมาบวกกันต่อนะครับก็อยากได้ครับ แบบนี้ก็จัดไปก่อนดิ banker หรือแดงกันนะครับเล่นตามสูตรให้อะไรเราก็ใส่อย่างนั้นแต่เราต้องมีการวิเคราะห์ด้วยแนวทางการวางเงินด้วยนะครับ ไม้นี้ก็วางไปที่แดงหรือ banker กันครับมาป๊อกไหมจะป๊อกไหมหรือจะ6แต้ม7แต้มครับให้ได้แต้มสูงๆไว้ก่อนของเรานะครับ มาช่วยเฮียลุ้นก่อนมาช่วยเฮียลุ้นหน่อยอยู่บ้านครับอยู่กับธรรมชาติสบายสบายนะครับรับแต่เงินรับแต่ตังอยู่แต่บ้านนะฮะ ยังไงครับมานี้ยังไงครับมาเข้าหลังมาดิเข้าหลังมาดิเข้าหลังมาดิก็บวกมาครับเห็นไหมครับเฮียเล่นมา4ไม้บวกมา3เสียแค่1ไม้เองดีไม่ดีดูกันเอาเองนะครับใครอยากได้สูตรตัวนี้แบบฟรีๆแอดบอล55เข้ามาได้เลยนะครับเอาละครับวันนี้เฮียก็ได้กำไรแล้วนะครับ ใครสนใจอยากจะเล่นอยากจะหาทุนบัญญัติแอดบอย55มาได้เลยวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะครับ